เทรดเดอร์ไม่ควรพลาดกับแจกจุก 3 เด้งส่งท้ายปีนะครับ CapitalBear มอบโบนัสสูงสุดถึง 200%แจกหนักแจกใหญ่ทั้งโบนัส สคริปต์เทรดและอีบุ๊กนะครับมอบเป็นของขวัญส่งท้ายปี ให้กับเทรดเดอร์ที่มีบัญชี CapitalBear เท่านั้นนะครับ ในส่วนของรายละเอียดการรับโบนัสเนี่ยจะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ 7,000 บาทนะครับหรือว่า 200 เหรียญขึ้นไปมีโอกาสได้รับโบนัสสูงสุดถึง 200%นะครับทั้งนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนเงินฝากด้วยนะครับ แต่ที่พิเศษก็คือทาง CapitalBear นะครับมอบโบนัสพิเศษจะมีแบบโบนัส 100% โบนัส 125% 175% และ 200%นะครับบนหน้าต่างกราฟนะครับมุมขวาเนี่ยจะมีคำว่าโบนัส ระบบจะโชว์รายละเอียดโบนัสให้เราทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งจำนวนเงินฝากโบนัสที่เราได้ Turnover และ Turnover คงเหลือนะครับหากอยากทำการกดถอนเงินโบนัสออกมา เราจะเทรดให้ได้ volume ครบ Turnover 100%ก่อนนะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆเนี่ยเทรดให้ได้จนขึ้นเป็นแถบสีฟ้าเต็มกรอบนะครับ หรือว่าเช็ดยอด Turnover คงเหลือให้เหลือศูนย์ก่อนนะครับ ถึงจะทำการกดถอนเงินที่มีโบนัสออกมาได้นะครับ volume ในการนับเนี่ยจะนับ Binary Digital และ Blit เท่านั้นนะครับ ในส่วนของ Forex หุ้นต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยจะไม่ได้ถูกการนับใน volume ของการเทรดนะครับ แม้ว่าเราจะเทรดแพ้หรือว่าเทรดชนะก็จะถูกนับรวม volume ทั้งหมดเลยนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะยกเลิกโบนัสนะครับ หรือว่าหากถ้าใครเทรดอยู่นะครับ แล้วก็อยากทำการถอนเงินเนี่ยจะต้องกด cancel ก่อน จะมีคำว่าให้กดยกเลิกโบนัสนะครับ เงินโบนัสที่เราได้เนี่ยก็จะหายไปจากบัญชีเทรดนะครับ แต่ถ้ายังทำรอบ turnover ไม่ครบ 100%เนี่ยจะไม่สามารถทำการถอนเงินได้นะครับ จะต้องกดยกเลิกโบนัสก่อน ถึงจะทำการกดถอนได้และเงินโบนัสก็จะหายไปด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ย CapitalBear ขยายเวลาในการแจกสคริปต์นะครับสำหรับใครที่อยากได้สคริปต์ตัวช่วยเทรดมีความแม่นยำที่สูงมากๆนะครับ สามารถช่วยเทรดเดอร์สร้างกำไรไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือโปรนะครับนำไปใช้ได้หมดเลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ ยังมีแถมฟรีอีบุ๊กเป็นคู่มือการเทรดเอาไว้อ่านเพิ่มเติมกันอีกด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับเนี่ยทักไปรับที่แอดมิน CapitalBear ได้เลยนะครับ อย่าลืมส่งหลักฐานการเติมเงินไปที่ Line Official Account CapitalBear Thailand ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีกิจกรรม CapitalBear Trade to Win มอบของรางวัลให้ผู้ที่ชนะกันทุกเดือนนะครับ ใครที่สนใจเข้าร่วมเนี่ยติดตามได้ที่เพจ CapitalBear Thailand ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเทรดเดอร์คนไหนที่เปิดบัญชีกับ CapitalBear นะครับคุ้มมากๆนะครับ มอบให้ทั้งโบนัสพิเศษมากถึง 200% สคริปต์ตัวช่วยเทรดทำกำไรและมีอีบุ๊กให้อีกด้วยนะครับ เป็นอีกโบรกเกอร์ที่ใจดีและใส่ใจเทรดเดอร์ไทยมากๆเลยนะครับดีลพิเศษมอบให้กันขนาดนี้นะครับก็ต้อง CapitalBear เท่านั้นสำหรับคนไหนที่สนใจนะครับเปิดบัญชีเนี่ยคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ